ร้านอาหาร ร้านส้มตำสุดชิค น้องบิ๊กตำแซ่บ ทางขอนแก่นกำลังจัดงานอยู่ ข่อยบ้านหอดพี่น้อง เขาจัดงานตึมต่ำกันอยู่ กลับไปเป็นตัวงาน มือหลวงปู่มาเศร้า สังฆทานซื้ออย่างวะ มือจะไปท่านดิ แม่อย่าลืมซื้อสังฆทานเด้อแม่เคียง
ไม่กินกับไม่ต้องจะเป็นช่างเป็นฝ่ายเป็นตะพุทดีๆเนาะ
เคียงไม่อยู่ใช่ไหม ไม่ต้อง เกื้อไปแข่งอย่าง
เดี๋ยวนี่มันตั้งแต่ถามแล้วเนี่ยเราก็มาแต่เสา
สั่งยาดมไป1 โหลของถึงแล้วหอมมาก น้องบิ๊กตำอร่อย ก่อกำเนิดขึ้นแน่เร็วๆนี้ เตรียมตัวมากินร้านส้มตำที่เป็นแดดนะ แต่ว่าร้านส้มตำน่ะเปิดจริงจังนะไม่ได้ตัวที่นี่ไม่ได้ตัวรอพี่น้อง ไม่ใช่ไม่ได้จอย เปิดอีร้านนึงถ้าจะได้จอย
ไม่เป็นไรไม่กินเพราะใจหน่อย
แต่ร้านใหม่ก็ต้องมีที่จอดรถเยอะๆเลิศเลยล่ะ กำลังหาอยู่ หาทำเลอยู่พี่น้อง ไก่อะไรไหมมาซี่ ไก่เลิศมั้ง น้ำนัวไหม เลิศอยู่นะ
ลบมาใส่เปลือกกุ้ง
ยังก่อน
ลบมาใส่เปลือกกุ้งเสร็จ
เอาขึ้นมาดิบัดนี้ ไก่เต็ม10
ละลายในปาก
อืม
นึกถึงวันนั้นน้องแกะกุ้งวันน้องแน็กหงายตั้ม
โอ้
หาแนวทำมากค่ะพี่เล็กบอกพี่เล็กมาถึงยังอ่ะ พี่เล็กจองโต๊ะไปเมื่อแรง
วันพรุ่งนี้จองแล้วค่ะ
มาถึงวันนี้ให้หรอ
ไม่ถึงวันนี้เดี๋ยววันนี้
พี่เล็กเข้ามาพี่เล็กเข้ามาข้ามไหมวันนี้ ร้านส้มตำผมน่าจะเปิดไม่เกินเวลาเปิดหลัง เปิดว่างก่อนพี่น้อง ตอนนี้ยมยก
ร้านส้มตำ
สั่งยาดมไปที่ไหนครับ ตอนนี้ดมหมดเกลี้ยงเลยนะครับ บ่มีขาย บริวารเฉิดเด้ไม่มีของขายจริงๆ ไม่มีของขายจริงๆนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ FC ไม่ได้ห่วงว่าอยากขายแต่ว่าไม่มีของขาย ไม่มีของขายเลย พี่เล็กผมอยู่ดอนพี่เล็กก็เลยกลับขอนแก่น พี่จะถึงแล้วไหม ไม่คิงมารับ กุ้งอร่อยมากนะพี่เนี่ย
กุ้งสด
พรุ่งนี้ไลฟ์สดกล้องใหญ่มีกลุ่มปิดนะครับ มือไม่กลุ่มปิดได้พี่น้อง มือไม่กลุ่มปิดนะครับ เลิศมาก พี่เล็กบอกดีนะได้มาก่อนแล้ว FC ทางเกาหลีได้ดมก่อน จริง FC เกาหลีได้เปรียบมาก